สวัสดีครับ ผมกลับมาจากทำธุระนะครับ แม่บอกว่ายังมีไรแดงนะครับ กินต้นบอนสีต้นนี้นะครับ น้องคือสหเดชะนะครับ น้องเป็นแบบฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลย เนี่ยครับสหเดชะ ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แบบแต่เจอไรแดงนะครับ กินนะครับ วันนี้นะครับผมจะ เหตุผลที่ไรแดงลงนะครับ เป็นเพราะว่า ช่วงนี้นะครับ เป็นฝนลงนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับทำน้ำยานะครับกำจัดไรแดงแล้วก็ เพี้ยต่างๆนะครับ วิธีการ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับน้ำยาล้างจาน น้ำเปล่านะครับ แล้วก็ผงขมิ้นนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์ล้างมือของเราหรือว่าแอลกอฮอล์ใช้ทาแผลก็ได้นะครับท่านผู้ชม อันดับแรกนะครับ เดี๋ยว อันดับแรกนะครับ เราก็จะใส่แอลกอฮอล์ลงไปนะครับ1ฝานะครับ อันนี้คือแก้ว32ออนซ์นะครับ ก็ประมาณ1ลิตรนะ ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ผงไป คนให้เข้ากันครับ <laughs> ชึบได้ฉีดนะอันนี้คือสิ่งที่เราจะใช้ครับ น้ำยาสไลด์เนี่ยช่วยในการจับใบนะครับท่านผู้ชมนี่อันนี้เราก็ใส่ไปแล้วแต่เรานะครับกะเอานะครับ
แล้วก็เทใส่ขวดฉีดแบบนี้เลยนะครับ
แล้วนี่นะครับ เพี้ยแดงนะครับเนี่ยจะลามทุกคนลองดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆส่องไฟฉายนะนี่นะครับเห็นไหมทุกคน ขึ้นตาม ต้นไม้เต็มเลยนะครับมันจะลามไปหลายๆต้นเลยนะครับ เนี่ยครับดูต้นนี้เดี๋ยว ฉีดนะครับ ก่อนเราฉีดนะครับ การฉีดนะครับก็ฉีด 1-2 วันหรือว่าเว้นไปฉีดเป็น1สัปดาห์ก็ได้นะครับแล้วก็เราค่อยๆดูเป็นระยะระยะนะครับ สามารถฉีดใบฉีดลำต้นได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูในร้าวนะครับ ว่า ผมจะลงไปนะครับ เดี๋ยวจะลงไปดูนะครับว่า มีเพี้ยไหมเอ่ยหรือว่ามีแมลงไหมเดี๋ยวจะลงไปนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ6 โมง นะครับ ฉีดให้ครบทุกต้นเลยนะครับ ทุกคนนะ อย่างจะมีใบ ลองส่อง อย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนเนี่ย อันนี้ก็ถ้าเป็นใบเสียแบบนี้นะครับ น้องเกิดเชื้อรานะครับ จากฝนนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ตัดทิ้งได้เลย อย่าปล่อยไว้นะครับ เพราะว่าอาจจะลามไปสู่ใบอื่นได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ลองส่องนี่ เราค่อยๆดู ค่อยๆสังเกตนะครับ อย่าไปเก็บไว้นะครับทุกคน อันนี้เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องกำจัดไรแดงนะครับ ที่โคนต้น น้องๆบอนสี นะครับ น้องๆบอนสี ทุกต้นเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ